พายุฝนทำให้นกน้อยสองพี่น้อง ต้องพลัดพรากจากกัน ภารกิจตามหากันและกันจึงเกิดขึ้น ความสนุกตื่นเต้นระหว่างการเดินทางจะมีอะไรบ้างนั้น ติดตามได้ใน ซีรีส์เรื่องบลูกับไบด์ผจญภัย ณ เกาะร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นแหล่งอารยธรรมที่ถูกลืม ณ บัดนี้ปกคลุมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำลำธารสะอาดไหลเย็น เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่อย่างมีความสุข โดยเฉพาะนกน้อยสองพี่น้องที่แสนจะล่าเริง ชื่อบลูกับไบร์ท
พี่บูจักรจี
ขนไบร์ทนุ่มจังเลย สวัสดีขอรับ กระผมชื่อบลูขอรับ ขนผมสีฟ้านะครับ ผมเป็นพี่ชาย บินเก่งซะด้วย เดี๋ยวจะบินให้ดูนะขอรับ นี่ไงผมบินเก่งมากเลย
บินสูงขึ้นไปอีก
บินตามขึ้นมาเลยไบรท์
กระผมชื่อไบรท์ครับ เป็นน้องเล็ก ยังฝึกหัดบินอยู่ขอรับ นี่ไง กางปีกได้อย่างเดียวเลย ผมไม่กล้าบิน ทำยังไงดี บินก็บินไม่ขึ้น รึ้งรึ้งรึ้ง
ทั้งสองอยู่กันอย่างมีความสุข พี่ชายดูแลน้องชาย เป็นที่อบอุ่นหัวใจ สองพี่น้องอาศัยอยู่บนต้นไม้ที่เรียกว่าบ้าน อันแสนร่มรื่นร่มเย็น ในค่ำคืนอันแสนสุข บลูกับไบร์ทกำลังนอนหลับฝันดี ทันใดนั้นเอง เสียงฟ้าร้องกระหึ่ม ลมพัดกรรโชกแรง แล้วฝนก็ตกลงมา ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ น้ำป่าเริ่มไหลหลาก ฟ้าแลบฟ้าร้องแปรปราบ น่ากลัวที่สุด และในทันใดนั้นเอง ฟ้าได้ผ่าลงมาบนต้นไม้ที่บลูกับไบร์ทอยู่ กิ่งไม้หัก ต้นไม้โค่น ค่ำคืนอันแสนมืดมิด ฝนตกกระหน่ำ ฟ้าร้องคำราม ต้นไม้ล้มระเนระนาด น้ำป่าก็ไหลหลาก เป็นคืนอันแสนน่ากลัวและโหดร้ายที่สุด ในเช้ามืดของวันใหม่ ฝนได้เริ่มซาลง ป่าที่เคยมีชีวิตชีวา ดูแปลกตาไปจากเดิม เป็นป่าที่เงียบ วังเวง วิเวกวิวงเวง เอ็นั่นเสียงใคร เสียงบลูนั่นเอง เมื่อคืนที่แล้วบลูได้หล่นลงมาอยู่บนพุ่มไม้ เนื้อตัวเปียกปอนหน้าตาเศร้าสร้อย ร้องเรียกหาแต่ไบรท์ ไบรท์ ไบรท์อยู่ที่ไหน เดี๋ยวพี่จะตามหาน้องเอง ไบรท์ ไบรท์ การเริ่มต้นตามหาของบลูได้เริ่มต้นแล้ว ไบรท์ ไบรท์ ไบรท์อยู่ไหน ณ มุมหนึ่งของป่า ที่ไกลออกมาจากเดิม ลำธารยังไหลแรง ไบรท์ได้เกาะขอนไม้ล่องลอยมาตามลำธาร เนื้อตัวเปียกปอนหนาวสั่น หน้าตาเศร้าสร้อยน่าสงสาร
พี่บู พี่บูอยู่ที่ไหน ไบรท์กลัว
ไบรท์ยืนงงอยู่พักใหญ่ และแล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่า ต้องหัดบินให้แข็งก่อน แล้วถึงจะตามหาพี่บูได้
พี่บู รอผมก่อนนะครับ ผมกำลังฝึกบิน เดี๋ยวผมจะบินตามหาพี่บูเอง
และนี่ก็คือบทเริ่มต้นของภารกิจของบลูกับไบรท์ที่จะต้องตามหากันและกัน